ขยับไปด้วยดูวิเคราะห์คำที่เกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์สิ มันมีอะไรในเพลงนี้บ้างเอาคำมาวิเคราะห์ลูก ขยับตัวไปด้วยเขียนไป เฮ้ โยกกลุ่มนี้ไม่มีใครโยกเลย มันออกจะโบราณเขียนด้วยเขียน เลิศมากรุ่นใหม่ใช่ไหม เอ้ากลุ่มที่สองอย่ายอมแพ้เตรียมเฮ้ย เฮ้ยเล่เฮ้ยเอาขยับแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เลิศมา เอ้าไปเฮ้ย กลุ่มสองเฮ้ย เลิศมากกลุ่มสามอย่ายอมแพ้ไปหมุนลูก ดีมาก หนุ่มๆยิ้มให้กล้องหน่อยแล้ว เอาขอเสียงกรี๊ดหน่อยจ้า บันทึกพูดดังๆ ดังๆ กลุ่มที่หนึ่ง ดังๆ อาล่ะ อา คำว่าอะไร เอาให้ พูดนำพูดตาม พูดนำพูดตาม เปลี่ยนแปลง กลุ่มที่สี่ ทำท่า ดังๆ กลุ่มที่หนึ่ง